สบายดีปะลุง สบายดีสุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน พ้อกับช่องน้อง พาโชค อีกแล้วปะลุง มื้อนี้มาตาเข้าครัว
เป็นก่อนดู
เฮ็ดเมนู
สบายดีพี่น้อง มาตาเข้าครัวพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดเมนูแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดละโงกใส่กับเห็ดพี่สังพี่ยาอันนี้ เห็ดดิน
เห็ดผสม
เห็ดดิน เห็ดละโงก เห็ดเผิ้ง เห็ดหยัง หลายๆ อย่าง
ว่างอยู่บ่ ว่างมื้อนี้
ตาสิแกง
ตอนกินข้าวแล้ว
ใส่หยังเหรอ
อ่ะ ก็ใส่ปลาแดกลงไป
ว่างแล้ว ว่างแล้ว แต่ว่าตะกี้ก็อยากหามนต์อาจารย์ มันยากเลย ถามเขาเบิ่งในเด้อ ทางนี้น่ะฝนตกห้ำเลยบ่ได้
มาเร็ว มาเร็ว
มาเร็ว มา กินข้าวแล้วมาเฮือนพ่อใหญ่เด้อ สิไปจอบเพิ่น สิไปจอบเพิ่นกะมาเล่นนำแน่หว่า
อันดู ใส่พริกคือเผ็ดแท้น่ะ จำหมักแน่นอน มันจะเผ็ดจางบ่
ว่า บ่ก็เอาผูกโซ่ไว้ติ
โอ้ย
เข้มหัวได้
คันเค็มมันบ่อยากแซ่บปานใด
เอาถ่านมาใส่ติลูก ปงแกงเห็ดกับย่างกล้วยเนาะ ย่างกล้วยกินกับข้าวอีกก่อนพี่น้องเอ้ย กล้วยเหิม เบิดแล้วบาด กำลังเหิม กล้วยกำลังเหิม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแกงเห็ดแล้วก็ปิ้งกล้วยนำ กินกับข้าว
ปิ้งกล้วย
ปิ้งกล้วย มุ่นก็ไปยังไฟสิไหม้นะลูก อย่าฟ้าวบาย ปงไว้หั่นซะก่อน
อย่า มันสิตกเหี่ย
ป้าลุง บ่แม่นย่างกล้วยแล้วอันนี้ น้องคิดเบิ่งกล้วยว่าซั่น บ่แม่นย่างแล้วเป็นจี่แล้วบาดนี้ กาจับเบิดแล้ว ไฟแฮงป้าลุงเอ้ย บอกเพิ่นอยู่ว่าไฟแฮงเด้อ ไฟแฮงเด้อ หากบ่ใส่ใจปานใด ไหม้ กาจับ กินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ อาหารแลงนะ อาหารแลง ปิ้งกล้วย แต่เป็นจี่กล้วย ขมแน่ๆ ถ้าบ่ขูดออก
มันหุง มาเด้อพี่น้อง กินเลยเด้อ เอ้า
สบายดี
แกงเห็ด แกงเห็ดละโงก ลูกเห็ดลูก สบายดีพี่น้อง
ตัวนี้จูดเอาบ่
อยู่ขั้ว แบบไปลูก อ่ะ มา มันเออ มา
น้ำมานี่ไฟนั่นละ
เขาเริ่มจังเลยวะ
มาแล้วนะ
ก็บ่ใหม่ก็มี
มันใหม่อ่ะ
มันบ่ได้ใหม่เนี่ย
มันได้แซ่บ
เนี่ย มันบ่ได้ใหม่เนี่ย
เนี่ยบ่ได้แซ่บอร่อย
มันบ่ได้ใหม่
ใหม่นะแซ่บมันใหม่
นี่ ฮะมันก็บ่ใหม่เลย อย่างนั้นจักอันนี่สิเอาให้ใช่
สวัสดีปาลุง
นี่มันก็บ่ใหม่เลยนะ
โอ้ห้ามหลับ กินก่อน
แบตเบิด
อันนี้เฮ็ดอันนั้นแหละเฮ็ดดอกเขียวๆ
ขาห้องได้แต่ได้ก่อนละ
ไป
ขารวมเบิด
300ไป
การว่าเท่าไหร่
ประมาณ320 30ประมาณ
ฮอดบ่ น่ารุมเท่าไหร่
เอาเอาแล้ว เอาลุงกับ จ่ายทั้งสี่ด้านรวมหมดก็จะอยู่ประมาณ120 30
หน้าเขาเลย
หน้าเทิงก็ไหลรั่วๆทั้งสี่ด้านก็จะอยู่ใน210ปลาย
เอาซุมนี้ปั่นได้เท่าไหร่จ้ะ
ก่อน 50ฮะ
ซุมนี้ปั่นได้เท่าไหร่
ไปกัน
ซุมนี้แหละ
จุ่มหอยมือนะ บ่ไหลที่ล่างก็ได้254มากัน บ่ไหลที่ล่าง เมื่อไหร่ใส่ตัวนี้ก็260ใส่น้ำโกมะม่วง260 62เอาน้ำปั่นก็ได้62สอบ เอาเรา เอากาน้ำเต็มสอบเนาะ มันก็ได้แบ่งออกได้สอบ
ตอนนั้นมาเต้นแบบมันบ่ได้60สอบ
เอานะ เอา กว
เขาใต้พื้นเหรอ
เอามาตักออกก็จะหาหกสอบเพื่อเสาร์นี้เนาะ
ห้อย300จน
มันหามันหาดอกหน่อย งานดอกไม้ให้แม่
มันก็มาไปแล้วนี่มันก็บ่ได้เฮ็ดรอมท้าย
ให้เฮาได้เฮ็ดลองพายกับเฮาปะหากับสองหา ต้องเฮ็ดลองพายก็สิได้อยู่ ประมาณ 150 นี่นะก็มันจะเฮ็ด มันใส่ปุ๋ยหลายมันก็ได้หลาย มันเบิดปุ๋ยเก้าสอบ นี่มันก็ได้ 180 ไปเฮ็ดฮอดหน้าสาวเล่าให้หน่อย
ก็จะออกไปจะออกไปละ
แล้วขอคุณลูกให้แม่มาจอกมา เล่น เอา
เราเชิญหมอส่วนยัง
แล้วหมอมา หมอมาสองคน
แล้วอะไรว่ายังกินยา
เฮ็ดกับได้แต่อยู่ดอนปะเก็บหั่นน่ะ ซุมปะนิ่นน่ะก็เลาะลงไปหั่นน่ะก็จะเอาไปจังหมองมันออกเลย
บ่ไป
อู้น่าน ภาค พายตะอ่างลงมา ดอนจน ข้างหน้าแถวซี
จะไปหาใคร
ป้า พบเขาปะนิ่นอยู่อันน้องคูน่ะ หน้าสะตอง
ไป ไปกับใคร
เมียบ่าวสมเนี่ยก็จักไปเนี่ยสามสี่คน ทำแม่ลงมาได้บ่ ได้ถ้วยหมากตุ้มหนึ่งแล้วเราย่างจนขาสิหลุดเลย
มันจะไปหาหอยบ่
หอยก็กุด ว่าทางกะลอกกะลอกไปบ่ เอาควานไปเจาะเอาให้มื้อหน้า ไปเห็นไว้ในตอ มันบ่ลงมือ
ยังก็
มากินหอยแหละ
อยู่ไส
นี่ในนา ในดอนนากับบ้าน ก็ลากเสียมทางลงมา ก๊อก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  มากินหมากหอย มันหักบ่ลงมือ
มันเกี่ยงเนาะ
ฮะ
มันเกี่ยงเนาะ
เกี่ยง
กอกกอกหอยมันตายแล้ว ทำมาว่า
บ่ บ่แม่น คันหอยตายแล้ว หอยทางมันสิดังต่างกัน
บ่เคยขุดหอย ฮู้จักว่าหอยตายหอยยัง
เพราะมันมีน้ำลายมันอยู่ในปากโตนะ มันมีน้ำลายอยู่ในปากโต ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์ช่อง น้อง พาโชค แน่เด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี